แม่โดนทีต่อทีนี่เอ้าโอ้โหอัปเปอร์คัตขวาครับ หรือว่าถ้าออกเป็นภาษาพม่าก็เยยินหน่องเลยครับ
ขวาอีกคู่นึงครับโอ้โหเตะแรงมากครับทางด้านของกุหลาบขาว แทงสวนแล้วครับทางด้านของยีเนือง โอ้โหทิ้งซ้ายไปโดนโดนขวาครับแม่ยิงยิงใส่ยับเลยครับ มาหน้าผู้บรรยายเอามีอาการแกว่งเหมือนกันครับกุหลาบ
รับเยอะเหลือเกินครับตอนกุหลาบขาวครับโดนแล้วมีอาการครับโอ้โห
โอ้ยตัดลำตัวครับ
ลำตัวต้องถอยหนีเลยครับตอนนี้ยียินเนือง
โอ้ยไปมั่วไม่ได้ครับใจเย็นๆครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่เสียวไส้ครับแล้วตอกด้วยศอกครับ
แต่โดนแล้วแม่ไม่รู้สึกครับยียินเนือง
โอ้ค้ำเลยครับยิงยิงเนืองค้ำเลยครับกะเอาสลบเลยนะครับคู่นี้โอ้
ซ้ายข้างขวาโดน โอ้โห
ย
แม่ขวาตรงครับเต็มเต็ม
หล่นเลยครับเรียบร้อยครับไหวไม่ไหวครับ
น่าจะลุกครับยังไหวอยู่ครับ
อ่าครับต้องนั่งก่อนครับอย่ารีบลุกนะครับรีบลุกแล้วประสาทการทรงตัวจะเสียนะครับ
กุหลาบขาวต้องนิ่งกว่านี้ครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับร้อนฉ่ำร้อนชาก็ต้องนี่แหละครับยียินเนืองแข้งขวาเต็ม
เตะวืดเตะไปโดนเป้าเนี่ยพลังจะหายไปเรื่อยๆครับความมั่นใจก็พลิกเอา เดินใส่แล้วครับดารากุหลาบขาวเล่นลำตัวบ้าง
แม่โดนทีต่อทีนี่เอ้าโอ้โหอัปเปอร์คัตขวาครับโอ้โห
โอ้ย แม
โดนจังเต็มๆครับลูกนี้
่อ้าปากงัดสอยดาวเข้าไปครับเรียบร้อยครับไหวไม่ไหวครับ หกเจ็ด ยังไหวนะครับยังไหวครับกุหลาบขาวแม่ยิงยินเนืองไม่ได้ครับอ้าวปอบอยบอกพอครับแม่ ยิงช็อตสวยๆทางช่องแปดเคาะล่างนะครับ โดนก็งอเหมือนกันครับ นี่ครับจ้วงแล้วจ้วงไม่ถึงครับ โดนขวาครับถอยกรูดออกไป ดูลูกงัดให้ดีครับโอ้ยเข้าตาครับคุณมารุตครับ ตั้งแต่โหนกแก้มนะครับขึ้นไปครับ ตาค้างเลยครับพยายามจะลุกนะครับ ย่อตัวแล้วมุดขึ้นครับแล้วยกปังเข้าไปครับ โอ้โหเต็มเต็มครับโหนกแก้มครับ แล้วก็งัดขึ้นไปครับ พยายามจะลุกครับแต่ลุกขึ้นมาแล้วยังเป๋เป๋แกว่งแกว่งอยู่นะครับ ดูครับย่อแล้วงัดปังเข้าไปครับ หมัดอัปคัตสอยดาวครับหมัดสอยดาวครับเรียกเหมือนกันครับ